สวยมากๆ กราบวัด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mosttoe Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศของวัดดอนใหญ่นะครับว่า เงียบเหงาไหม เป็นอย่างไรบ้างช่วงโควิดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดดอนใหญ่คลองแปดเรียบร้อยแล้ว
ตรงป้ายนู่นเลยนู่นป้าย
นะฮะ นี่มีคนบอกให้ถ่ายป้าย แต่เราจะถ่ายบรรยากาศครับผม
นี่ไงถ่ายไปเลยเนี่ย
ไม่ได้มานานมากเลยนะ
อะไร
มันสวยมาก อ่าเดี๋ยวเข้าไปกราบดีกว่า เข้าไปกราบพระก่อนดีกว่านะฮะ ไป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 
รองเท้าเหรอ
ไป
ได้ ได้ค่ะ ป้ายเก่าไม่เห็นเป็นไรเลย
<laughs>
ใช่
โอ้โหไม่ได้มานานมันสวยมากเลย อืม กราบพระกันดีกว่า ไม่ได้ไหว้นะ ช่วงโควิดนะ เงียบเหงาลงไปเยอะเลยอ่ะ สวยมากๆ กราบวัด
เดินไปตรงนู้นไหมลูก
เออ ฉีดซะฉ่ำเลยฮะ เอาซะฉ่ำเลย ไปอาบน้ำด้วยแอลกอฮอล์ดีกว่ากลับบ้านไป <laughs> เอาซะฉ่ำ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
นะ
เรามาทางนู้นแล้วเราก็เข้าไปแล้วถ้าไปตรงนู้นข้างหลังมันจะมีไอ้นั่นหรือเปล่า
ใช่ มีอะไรอ่ะ
มีสระน้ำป่ะ มีที่เลี้ยงปลาป่ะ
ใช่ ใช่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 
อุ้ยตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
อ่าไม่กินแล้วครับ เมื่อกี้กินไปแล้ว <laughs> เห็นอะไรก็ขำหมดแล้วเราอะ อ่ะ นี่ครับ อุโมงค์ ฉีด เอ้า ไม่มีเหรอ
ตัวสองเฟซเราอยู่
เยี่ยม อืม แล้วก็ พาทัวร์วัดนะครับวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้ไปไหนมานานประมาณ ห้าหกเดือน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตั้งใจ
ไปหนึ่งนะ
เราก็จริงๆมันไปธุระกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่งกลับมา ก็เลยไปบอกเธอไปจังหวัด
โอ้เต็มเต็มเลย เต็มเต็มกล้อง
ไปจังหวัด
โอ้เต็มเต็มเลย เต็มเต็มกล้อง
โอ้เต็มเต็มเลยเต็มเต็มกล้อง
นี่แล้วโอ้โหเห็นสองเฟซแล้วสองคนจริงด้วย
อาจารย์เขาส่องส่องเฟซพวกเรา
เสร็จแล้วนี่หว่า
แหม บังเอิญจังเลย มีไอ้ไข่ด้วยนะครับ ดอนใหญ่มีมีจุดไหว้ไอ้ไข่ด้วยนะครับ ฮะ ว่าว่าไง
ไอ้ไข่สร้างบุญถวายดูเขาถวายไก่เต็มเลยไปดู
นี่
ตรงรูปไอ้ไข่ มีถวายไก่เต็มเลย
<laughs>
และตรงนี้ ก็ถวายของเล่นให้ไข่เยอะแยะ มีทั้งไก่เห็นไหมคะไก่เยอะมาก
อู้ชนชนชน
ไก่เล็กไก่น้อยเยอะ
บูชาไอ้ไข่นะครับ บูชาไอ้ไข่นะครับ
บุญยี่สิบบาท
นี่คือธูปไอ้ไข่นะครับ
ทำบุญยี่สิบบาท
นี่คือธูปไอ้ไข่นะครับ ทำบุญยี่สิบบาท
จุดธูปที่ตรงนี้ จุดธูปที่ตรงนี้แล้วเอาตรงนี้ปักไปในกระถาง
ไม่ต้องพูดแล้วล่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วล่ะ
ไปลองดู
ไม่ต้องพูดแล้วล่ะ แค่แม่พูดเขาก็ได้ยินกันแล้ว สาธุ
แล้วทำไงวะ แล้วทำไงวะ
แล้วทำไงวะ
<laughs> ปากสิแม่
ก่อนจะได้เลขนะ
หยุดนานหน่อยนะเนี่ย
ก็ต้องรอ
ก็
มีต้องหลายเลขเราจะเอาเลขไหนดีอ่ะ
<laughs> สวนที่นี่สวยมากเลยครับ เดินดูสักหน่อย เผื่อใครจะมาถ่ายรูปหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะ ผมเดินชมแค่นี้พอนะฮะ ในคลิปมันจะยาวเกินไป เนี่ยดูสวนครับดิ โห เหมือนอยู่รีสอร์ท เดินช้าๆดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมมึนหัว อันนี้คือบรรยากาศข้างในวัดนะฮะ ใครจะมาก็มาได้นะครับ วัดนี้อยู่คลองแปดนะครับ
อ่า เมื่อกี้นะครับ ธูปที่เราได้ปักไปเมื่อกี้อ่ะ มันจะมีตัวเลขนะครับ บอกอยู่นะครับ ซึ่งผมจะไม่บอกนะให้คุณผู้ชมเดาเองนะครับ ว่าผมได้เลขอะไร เป็นเลขของไอ้ไข่นะครับผม
จริงๆ จริงๆมีรูปปั้นด้วยนะครับ แต่ว่าลืมพาชม แค่นี้แล้วกัน
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้เวลากลับแล้วครับ อืม เอาไปพักผ่อน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าวัด สุดท้ายครับผม ก่อนที่จะกลับบ้านนะฮะ อืม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงนะครับ ต้อง
หายเปล่า
ขออภัย ด้วยนะครับ สำหรับความยาวคลิปนะครับ เดี๋ยว จะไปตัดให้น้อยลงนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย